ก่อนจะเข้ารับชม รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ผลิตคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ
อ่านะครับ นี่คือเราจะวางถังแล้วนะครับ การจะวางถังต้องถอดเฉพาะถังมาอย่างนี้นะครับ แล้วต้องเอาครอบลงไปนี้นะวันที่มาให้ฟังนะครับ ว่าต้องเอาครอบลงไปอย่างนี้ ถ้ามันติดตรงไหนก็ต้องเจียแก้แต่งตรงนั้นนะครับ อย่างตรงนี้ตรงนี้ เมื่อกี้ตัดไปนะครับ มันมีเหล็กขึ้นมาอย่างนี้ มันชนถังน้ำมันไม่ได้นะครับ ต้องตัดตัวนี้ทิ้ง เพื่อให้ถังน้ำมันมันจมนะครับ ให้อยู่ในสัดส่วนที่ดีที่สุดและเหมาะสมที่สุด แต่ถ้าเราไม่ตัดไม่ยุ่งกับมัน มันก็กลายเป็นถังลอยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ท้ายก็จะกลายเป็นท้ายสูง ตรงขี่ไม่ดีนะครับ ตัวนี้ผมจะตัดตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้ตัดไปแล้วนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้ก็ต้องตัดนะครับ ชิ้นนี้ก็ต้องตัดเลาะออกนะครับ เพราะว่ามันมันมันติดถังน้ำมันตัวล่างนะครับ มันจะติดตรงนี้นะครับ ตัวนี้ต้องเลาะออก ส่วนไอตัวเก็บสายไฟนี่ก็ต้องตัดออกนะครับ เพราะว่าเวลาเราวางถัง ชิ้นส่วนพวกเนี้ย มันเกะกะ มันมาชนถังเราเนี่ยครับเห็นไหมมันมาชนตำแหน่งถังนะครับ เห็นไหมเห็นเป็นเป็นรอยเนี่ยครับ เราต้องจัดเก็บพวกนี้ก่อน แล้วถึงจะวางตำแหน่งถังให้ได้นะครับ แล้วค่อยไล่ไปหาเบาะแล้วก็ขึ้นท้ายอีกทีนะครับ เนี่ยขั้นตอนสำคัญนะครับ รายละเอียดนะครับ เก็บให้ทุกอย่างนะครับสำหรับคนที่จะแปลง MSX ดูไว้ให้ดีนะครับ เน้นเก็บรายละเอียดทุกจุดนะครับ โอเคนะครับ